คือคือทีมเราซ้อมมาค่อนข้างจะสองเดือนแล้วค่ะด้วย อย่างมาตอนแรกก็คือทำร่างกายก่อนค่ะตอนนี้ก็เน้นระบบควบคู่ไปกับการทำร่างกายค่ะ
ไปครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นพี่ใหญ่ของทีมนะคะสำหรับตัวเองมองไว้ยังไงกับซีเกม
คือเป้าหมายเราชัดเจนมากค่ะคือเราเราก็อยากไปป้องกันแชมป์นะคะในในครั้งนี้เหมือนทุกๆครั้งค่ะ
แต่ครั้งนี้เป็นซีเกมทุกครั้งที่ผ่านมาซีเกมมักจะแบบกดดันเราเหมือนกันนะเพราะว่าเราแบกความหวัง เราจะบอกกับรุ่นน้องยังไงในฐานะที่เราเป็นพี่ของทีมด้วยแล้วมองน้องยังไง
กดดันไหม อืมหนูว่าก็ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าเราก็ไม่อยากเอาความกดดันนั้นมาแบกมาแบกไว้ให้กับทีมเราแต่เราอ่ะจะทำทีมของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ค่อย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 ๆไปทีละก้าวค่ะก็ก็มองแค่ซีเกมก่อนแล้วก็ วี เอ็น แอล อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันแมตช์มันต่อเนื่องกันมาก็อยากจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็อยากไปป้องกันแชมป์ค่ะ
ในส่วนของบีมกลับมาจอยกับเพื่อนๆในทีมเป็นไงบ้างคะสภาพร่างกายแล้วก็การปรับตัว
ก็สำหรับหนูนะคะอาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่สองแล้วค่ะที่ได้มาเริ่มซ้อมกับทีมก็ยังคงปรับเรื่องสภาพอากาศค่ะที่ค่อนข้างร้อนนิดนึงค่ะแล้วก็เรื่องของระบบทีมด้วยค่ะ
มองฟอร์มตัวเองปีนี้ยังไงคะได้ไปเล่นในลีกมาแล้วก็จะทุกคนคาดหวังว่าเราจะปังได้อย่างปีที่แล้วอะ
ก็สำหรับปีนี้นะคะหนูคิดว่าเอ่อตัวหนูเองก็ พยายามรักษามาตรฐานของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็ปีนี้ก็ ต้องทำร่างกายให้ดีค่ะเพราะว่ามีรายการแข่งเยอะมากค่ะแล้วก็หนูก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
อยากฝากอะไรถึงแฟนๆของเราไหมคะ
ก็ฝากถึงแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะในซีเกมครั้งนี้ก็อย่าลืมเชียร์พวกเรานะคะพวกเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ก็เหมือนกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะพวกเราก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็คว้าแชมป์กลับมาให้ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ